สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะสำหรับกิจกรรม เช้าวันใหม่สดใสแข็งแรงนะคะ เช้าวันนี้นะคะคุณครูอีฟจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวตามจังหวะเสียงเพลงนั่นเองนะคะ วันนี้คุณครูอีฟจะพาเด็กๆไป ฝึกทำท่าทางประกอบเสียงเพลงในกิจกรรมเช้าวันใหม่ เพลงช้างกันก่อนนะคะ ให้เด็กๆทำท่าทางไปด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปกันเล
ช้างหรือเปล่า
ย
ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาวช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาวช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว
และเมื่อสักครู่เด็กๆได้เคลื่อนไหวตามจังหวะกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูอีฟจะพาเด็กๆมา ผ่อนคลายกล้ามเนื้อกันก่อนนะคะอ่าด้วยวิธี ให้เด็กๆนำมือมาแนบลำตัวก่อนนะคะ แล้วให้เด็กๆนำมือทั้งสองข้างมาประสานกันไว้ข้างหน้า และก็ยืดแขนทั้งสองข้าง ลำตัวและก็ขานะคะ อ่า แล้วให้เด็กๆสูดลมหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ สองถึงสาม ครั้งนะคะ และให้เด็กๆนำมือทั้งสองข้าง มาแนบลำตัวไว้ นี่คือท่าผ่อนคลายนั่นเองค่ะ เราก็พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมกลุ่มใหญ่ของเช้าวันพุธนี้นะคะวันนี้คุณครูอีฟจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่อง สัตว์ที่เลี้ยงไว้เป็นอาหารนั่นเองค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าสัตว์เลี้ยงอะไรที่ เลี้ยงไว้เพื่อเป็นอาหาร อ่าแต่ก่อนอื่นคุณครูอีฟจะพาเด็กๆไป ท่องคำของจองสัตว์เลี้ยงกันก่อนค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปท่องพร้อมๆกันเลยค่ะ สัตว์เลี้ยงเลี้ยงดูเล่น ที่ฉันเห็น มีแมวเหมียว เลี้ยงนกเสียงแจ้วแจ้ว แล้วเลี้ยงปลาเลี้ยงหมาเฝ้าบ้าน แพะหมูและเป็ดไก่ เลี้ยงเอาไว้เป็นอาหาร สัตว์เลี้ยงไว้ใช้งาน มีช้างม้า ลาวัวควายนั่นเองค่ะ อ่า แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่าสัตว์ที่เลี้ยงไว้เป็นอาหาร มีอะไรบ้าง มีสัตว์ชนิดไหนบ้างคะ อ่า ใช่แล้วค่ะ ก็ได้แก่ เป็ด ไก่ หมู นั่นเองค่ะ ที่เราเลี้ยงไว้เพื่อไว้ทำอาหารนั่นเองนะคะ อย่างเช่น ไก่ เราเอามาทำอะไรได้บ้างคะอาหาร อ่า เราก็เอามา ต้ม ทอด มาประกอบอาหารนั่นเองนะคะ สำหรับเป็ด ก็เช่นเดียวกัน เราก็นำส่วนของเนื้อเป็ดมาปรุง มาทำเป็นอาหาร มาต้มหรือมาทอด อ่า แล้วหมูก็เช่นเดียวกันนะคะ เราก็นำมาประกอบอาหาร มาผัด มาทอด มาปิ้งย่าง ก็ได้เช่นกันค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็คือสัตว์ที่เลี้ยงไว้เป็นอาหารนั่นเองค่ะ
แล้วคุณครูอีฟ
มีคำศัพท์มาฝึกให้เด็กๆออกเสียงกันไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ คำศัพท์ วันนี้ก็คือ คุณครูจะให้เด็กๆฝึกออกเสียงสัตว์ แต่ละชนิดนะคะ เป็ด ม้า วัว แพะ นั่นเองค่ะ เด็กๆฝึกออกเสียงกันบ่อยๆนะคะ เด็กๆจะได้จำได้ขึ้นใจค่ะ หลังจากที่เด็กๆฝึกออกเสียงคำศัพท์แล้ว คุณครูอีฟจะพาเด็กๆมาฝึกท่องตัวพยัญชนะไทยกันด้วยนะคะ ตัวพยัญชนะไทยของวันนี้คุณครูอีฟจะพาเด็กๆไปฝึกออกเสียงตัว กอไก่ ปอปลา พอพาน มอม้า และก็วอแหวนนั่นเองค่ะ เด็กๆฝึกออกเสียงกัน บ่อยๆ แล้วก็จะได้จำได้นะคะ
ค่ะพบกัน
เช่นเคยนะคะสำหรับกิจกรรมสร้างสรรค์ของวันพุธนี้นะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์ของวันพุธนี้ คุณครูอีฟมีกิจกรรมสนุกๆให้เด็กๆทำเช่นเคยนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมการ พับอ่าพับรูปกระดาษ ในรูปแมวเหมียวนั่นเองนะคะ พับกระดาษเป็นรูปแมวเหมียว คุณครูมีวิธีและขั้นตอนให้เด็กๆทราบกันแล้วนะคะ ให้เด็กๆไปฝึกพับเป็นรูปแมวเหมียวสวยๆ แล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งผลงานมาให้คุณครูอีฟชมด้วยนะคะ สำหรับกิจกรรมของวันพุธนี้ คุณครูอีฟต้องลาเด็กๆไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ